บ้านเราเองวันนี้ก็ต้องติดตามการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นคาจิกินะคะที่กำลังจะเคลื่อนถึงเวียดนามแล้วก็จะส่งอิทธิพลถึงไทยตั้งแต่วันนี้ไปเลยค่ะผลกระทบจะเกิดขึ้นกับทางอีสานตอนบนในช่วงวันนี้ถึงพรุ่งนี้ภาคเหนือเนี่ยนานหน่อยนะคะก็จะได้รับอิทธิพลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง27เลยซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่11แล้วนะคะเป็นการประกาศเมื่อช่วงประมาณ ช่วงเช้าวันนี้ค่ะเป็นฉบับที่11เตือนพายุคาจิกิและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยโดยบอกว่าช่วง 4 นาฬิกาที่ผ่านมาพายุไต้ฝุ่นคาจิกิพัดอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองวินประเทศเวียดนามตอนบนก่อนจะอ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนในวันนี้ค่ะจากนั้นก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศลาวช่วงเช้าวันที่ 26 สิงหาคมโดยจะอ่อนกำลังเป็นพายุ depression และมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณจังหวัดน่านในช่วงเย็นของวันที่ 26 สิงหาคมนี้นะคะดังนั้นช่วงวันที่ 25-26 สิงหาคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กับมีลมแรงส่วนภาคเหนือจะได้รับผลกระทบช่วงวันที่ 25-27 สิงหาคมโดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับเส้นทางเดินพายุได้แก่จังหวัดบึงกาฬหนองคายนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยอุตรดิตถ์น่านพะเยาแพร่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนค่ะส่วนทางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุดังนั้นขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากลมแรงและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปดูการเฝ้าระวังของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเตือน 58 จังหวัดเลยนะคะตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลด้วยก็ขอให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังดินโคลนถล่มและคลื่นลมแรงระวังไปถึง 27 นี้เลยค่ะก็จะเว้นไว้แค่ไม่กี่จังหวัดของภาคอีสานกลางภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะคะที่ปริมาณฝนอาจจะไม่น่ากังวลแต่ภาคเหนืออันนี้เนี่ยต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเส้นทางพายุลูกนี้ค่ะเป็นเส้นทางเดียวกันกับพายุวิภาเลยนะคะแต่ว่าการกระจายตัวมันจะสูงกว่าแต่ถ้าเกิดว่าติดตาม Facebook ของรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตอาจารย์เนี่ยใช้แฮชแท็กเลยนะคะ save เมืองน่านให้ปลอดภัยเพราะว่าตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาแนวโน้มสูงทีเดียวค่ะที่พายุลูกนี้จะเข้าไทยในพื้นที่จังหวัดน่านด้วยนะคะอาจารย์ชี้แบบนี้พายุลูกนี้เนี่ย แรงกว่าพายุวิภาค่ะและสามารถไปไกลได้ถึงเมียนมาความเสียหายอาจารย์ยกภาพที่มาอธิบายบอกว่าจะอยู่ในแนวเส้นทางพายุที่อยู่ในกรอบเฉดสีส้มกับสีเหลืองจากภาพก็จะเห็นว่าอยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่จังหวัดน่านพะเยาแพร่เชียงรายลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็มีบางส่วนของอีสานก็คือทางนครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายเป็นต้นอาจารย์ระบุด้วยนะคะว่าอาจจะเกิดน้ำไหลหลากน้ำท่วมชุมชนแน่นอนตามเฉดสีน้ำเงินค่ะแต่น้ำล้นตลิ่งเนี่ยอาจจะเกิดในแม่น้ำสายใหญ่อย่างแม่น้ำน่านอาจจะเกิดได้บ้างนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าปัจจุบันปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยกว่าช่วงพายุวิภาค่ะยังรองรับได้อีก 85% ของลำน้ำแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าปริมาณฝนมันมากความเสียหายก็จะมากตามได้คาดการณ์ว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้ค่ะจะทำให้เกิดฝนตกหนักสะสม2วันสูงสุดในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดน่านอาจจะสะสมสูงกว่า500มิลลิเมตรได้นะคะแต่โอกาสมันจะอยู่ที่ประมาณ 10% เพียงแต่ว่าก็ต้องเตรียมความพร้อมรับในขั้นสูงสุดเช่นเดียวกันทางสทนช.ค่ะเขามีการบริหารจัดการน้ำนะคะก็บอกว่าพร้อมที่จะให้พื้นที่ลุ่มต่ำใช้ในการหน่วงน้ำหลากจากผลกระทบของพายุคาจิกิเอาไว้แล้วคาดการเอาไว้ว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้ค่ะจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศไทยไปจนถึง30สิงหาคมนี้เลยนะคะอาจจะทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพิ่มเติมเป็นจำนวนมากได้ด้วยค่ะทางสทนช.เขาก็เลยเตรียมพื้นที่ลุ่มต่ำสำหรับหน่วงน้ำหลากก่อนจะไหลเข้าสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นทางทุ่งบางระกำทุ่งลุ่มต่ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง10ทุ่งไปถึงบึงบรเพชรตอนนี้เนี่ยเกือบทุกแห่งเก็บเกี่ยวผลผลิตใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะคะจะยกเว้นแค่ทางทุ่งบางกลุ่มที่น่าจะเก็บเกี่ยวเสร็จในวันที่20ตุลาคมนี้ส่วนพื้นที่ริมน้ำโขงตอนนี้ก็ให้จังหวัดเตรียมรับมือกับระดับน้ำโขงที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมีการประสานไปทางสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงเพื่อที่จะประเมินพื้นที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่งต่อเนื่องแล้วก็ประสานไปทางลาวค่ะขอให้ระบายน้ำเขื่อนที่มีน้ำมากและประสานไปทางจีนด้วยบริหารจัดการน้ำเขื่อนในพื้นที่ต้นน้ำเพื่อให้สอดคล้องกับลุ่มน้ำโขงตอนล่างเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อชุมชนริมแม่น้ำโขงส่วนแหล่งกักเก็บน้ำทุกขนาดมีการพร่องน้ำเตรียมพื้นที่ว่างไว้รองรับปริมาณน้ำฝนระลอกใหม่แล้วนะคะแต่ว่ายังพบว่ามีปริมาณน้ำค่อนข้างมากหรือมีแนวโน้มน้ำไหลเข้าเพิ่มขึ้นอย่างเช่นที่หนองกุดทิงจังหวัดบึงกาฬแล้วก็เขื่อนน้ำอูนทางสกลนครค่ะซึ่งจะต้องประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อปรับแผนในการ บริหารจัดการและระบายน้ำด้วยนะคะ การดูแลประชาชนคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครให้ประสานและติดตามสถานการณ์น้ำร่วมกับปภ.อย่างใกล้ชิดโดยให้ทางปภ.ตั้งวอร์รูมร่วมกับทุกจังหวัดเพื่อประเมินสถานการณ์กัน 24 ชั่วโมงค่ะ